ไม่เอาหมา
กำกำกำมา
ดีด ลากไป
พี่พุทธ
บนบน
เอาอะไรมาล่ะ
อยู่ข้างบนอ่ะ
เป็นหมา
ต้องตาย
แล้วข้างในข้างในข้างในเห็นปะ
มีระวังหมาระวังหมา
เอ้า
หลังมือไอ้สัตว์ไม่ดูเลยล่ะ
ไม่ทันครับ มามันเดี๋ยวจะจัดการหมาให้ อืมเจ็บตัว
เหลือตัวเดียวตัวเดียว
ก็เหลียว ตายก็
ยังไงมึงวิโอ มึงวิโอยังไงเรียบร้อย
โถเก็บไปสองตัว
จ่อ
โถ
กูมีทั้งทีมอ่ะ
กลางกลาง
ไม่มาป่ายืนนิ่งเยอะเยอะเยอะเจน
ตายละ
อืม
ระวังระวังหัวคิวอันตราย
ครับ
เล่นเล่นครบสามสิบโลก เล่นครบสามสิบโลกได้อะไรอ่ะ
ปีกค่ะ คุณแจ็ค
อาทิตย์หนึ่งเล่นมันไปถึงสามสิบรอบเลย
ได้อะไร
บนสุดเลยบนสุดเลย
เพราะพี่วุฒิติดอะไรเยอะแยะ
ดีดแล้ววะยังไม่กดดีดเลยเนี่ย
ว่ามันเด้งได้ไงอ่ะ
ไม่มันมีหมอกี่คน
ไม่รู้เห็นหลายคนเลยอะ
สี่คน
เราเองขอโทษ เราเองขอโท่ษ
แม เออาร์ทอดหัวคิวอย่างเดียว
หัว
ไม่เห็นปกติ
จริงจริง
คิว
พี่วุฒิดีดอ่ะ
หัวคิวก็ดี
โอ้แย่แย่แย่
ค่ะ ขอโทษค่ะ
หัวจุ้มไก่เนี่ย
กำ
ครับ
ไก่
ไบโอโคตรเยอะเลย
โหไอ้เหี้ย
ไอ้ย่าไม่โอกวนไอ้ยา
เจ็ดเท่
รักไป
ในในในซ่องอ่ะเห็นไหม
ฮะในช่อง
เนี่ยเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ ยิงอย่างไหนวะ รู้จักตำนานไว้ซะแล้วโอ้โห
มันมาอะไรวะ มีด้วยเหรอวะ
ครับ
รู้จักในคันเตอร์สาวเลยเนี่ยอย่างโต
เหลือสามคน
จะข่าวฝรั่งเศสอ่ะ
ครับ
เหลือสอง
เอ็กต้าออทิสเนี่ย
อยู่ในห้องมืดอะ หอคอย
บินไปหอคอยได้ปะ
ยืนได้ ก็ถึงนะ
เอา
โอเคไบโอมีปีกฟอสอยากโหด จัดหน่อยจัดหน่อย
ไบโอโหด อืม อืม ชนะค่ะ
ทำลายทำลายที่
โอ้ยเหี้ย
กูรู้ทางนี่
พี่แท็กติกสวย
ค้างค้างหลังก่อน ไบโอหลังอ่ะ ใคร ไบโอ
กำตายจนได้
อ่ะ
โอเคไบโอตายนะ
มันตีแรงจังวะ
เอ้ยอยู่ในห้อง ห้องแดงๆอ่ะ
เอา
ตายละ
เจ็ดสาม
อะไรน้องอะไรน้อง
โอ้ เนี่ยมีขาวมีขาวยังไง หนีบุกไปแล้วตอนนี้
กลางกลาง
อยู่มีดีกว่า
เฮ้ย กำ กำ
มีห้องห้องรับคนตัวหนึ่ง น่าจะไบโอ ก็ฮิวกันหน่อยดิ
ยืนเต้นอยู่
ฮิวหน่อยหน่อย
เหลือสองตัว
เจอแล้วว่าอยู่ไหน
เนี่ยอยู่
หนีดิเดี๋ยวมันเกิด
แล้วผมเจอ
ซ้ายซ้าย
แล้ว หาย
ตกตายอะ เหลือตัวเดียว โหหมาป่าไล่เยอะ
เจอแล้วเจอแล้ว
ตายอะ
อื้อหือหมาเยอะชิบ
เนี่ยอยู่กลางอยู่กลางอยู่กลาง
พยาก่อน อยู่แล้วอยู่แล้ว
เนี่ย
อืม
โอ้โห
ตายเพราะคนมากกว่าในทีม
ทำไมตัวเธอเป็นดำดำ
ร้องให้เต็มเพลงเลย
จำเนื้อเพลงไม่ได้
กูขึ้นมาด้านบนดิ
หลัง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 
กำตกตาย
ด้านบนเลยตรงนี้
โหในปราสาทอันนั้นนะ
ไหนวะ มันอยู่ในนั้นเนี่ยแหละ ทีมอ่ะ เนี่ยที่แจกไปเนี่ย
มองเห็นได้ไงวะยังมืดจะตายห่า
ดีในห้องตัวหนึ่ง
อะไรวะ
เฮ้ยหมาช่วยด้วยเฮ้ยหันมาหน่อย
เดี๋ยวมันเกิดแถวเนี้ยดี
เฮ้ย อยู่นู่นอ่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่ในห้อง
อยู่ด้านนู้น
โอ้โหแม่งยืนตรงจุดหมาเกิดไอ้
โอ้
อืม
นี่อยู่ในห้องนี้มาด่า ไบโอแต่ว่าเข้าไปไม่ได้หมาป่าตาย
มันตายตรงไหนเกิดตรงนั้นนะคะ
อยู่จอฉะนั้น
ห้องมืดเหรอ
มันอยู่ข้างบนขึ้น
เนี่ยปิดเกมโดดเหวดีกว่า
เอ็ม วี พี
จบตันไปแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวแวะมาใหม่
ไปไหน